ชอว์น พอร์เตอร์ ประกาศแขวนนวมอำลาวงการแล้ว หลังแพ้คะแนนให้กับเทอร์เรนซ์ ครอฟอร์ดในไฟต์ล่าสุด ชอว์น พอร์เตอร์ อดีตแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวท 2 สมัย ที่เพิ่งแพ้น็อกให้กับเทอร์เรนซ์ ครอฟอร์ดไป ในไฟต์ชิงแชมป์โลก WBO รุ่นเวลเทอร์เวท โดยหลังจากที่ตัวไฟต์จบลง พอร์เตอร์ก็ประกาศลั่นกลางงานแถลงข่าวเลยว่า นี่คือไฟต์สุดท้ายที่ผมจะขึ้นสังเวียนในฐานะนักชกสากลอาชีพ โดยพอร์เตอร์นั้นได้กล่าวว่า ไม่ว่าผมจะแพ้ชนะ หรือว่าเสมอกับครอฟอร์ด ผมก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่า นี่เป็นไฟต์สุดท้ายของผม โดยผมมีแผนที่จะแขวนนวมตั้งแต่ตอนที่แพ้คะแนนให้กับเออโรสเปนจูเนียร์ในไฟต์ล้มแชมป์โลกของ WBC และ IBF เมื่อปี 2019 แล้วด้วยซ้ำ ผมเตรียมตัวแขวนนวมมานานแล้ว และคืนนี้ผมคิดว่ามันคือโอกาสที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ที่ผมจะได้ประกาศแขวนนวมอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าผมจะชนะ แพ้ หรือว่าเสมอ ยังไงก็จะเป็นไฟต์สุดท้ายของผมอยู่ดี ถึงปากคนอื่นจะบอกว่ามีแผนให้ผมหลังจากนี้ ผมก็จะไม่ขึ้นชกต่อไปอีกเด็ดขาด ใช่ ผมขอประกาศแขวนนวมอำลาวงการมวยสากลอาชีพแต่เพียงเท่านี้ ชอว์น พอร์เตอร์ ก็ยังได้ร่ายยาวต่อว่า ผมคิดมาตลอดนะว่า ไฟต์กับเออโรสเปนจูเนียร์เขาจะเป็นคนที่ปิดฉากเส้นทางอาชีพของผม ผมคิดมาเสมอว่า เขาจะเป็นคู่ชกคนสุดท้ายของผม แต่พอผมได้ชกกับเขาจริงๆ ผมก็เกิดเปลี่ยนใจ ผมหันไปมองที่เทอร์เรนซ์ ครอฟอร์ด และคิดว่าเขาต่างหากที่จะเป็นคู่ชกคนสุดท้ายของผม ไม่ว่าผมจะแพ้ ชนะหรือเสมอ ผมจะชกกับเขาให้เต็มที่ที่สุด และแขวนนวมอำลาวงการไปเลย ก็แม้ล่ะ ผมเจอกับตัวท็อปของรุ่นมาหมดแล้วนะ คุณยังจะให้ผมไปชกกับใครอีก ผมไม่มีวันเป็นมวยด่านหรือบันไดให้ใครเหยียบข้ามไปแน่ๆ ชอว์น พอร์เตอร์กล่าวอำลาครั้งสุดท้ายนั่นเอง